วันนี้นะครับผมเราจะมาผ่าดูไก่แล้วก็ปลาหมึกกันนะครับผมเอาเริ่มครับผมนี่ครับอันดับเอก้า นี่ เอาผ่าครับ
ขั้นตอนแรก เราจะใช้กรรไกรในการตัดหนังของไก่ออกทีละชั้น โดยไล่จากด้านล่างของไก่ครับ หลังจากตัดมาได้ระยะหนึ่งต้องทำการเลาะซี่โครงของไก่ออก เพื่อที่จะนำชิ้นเนื้อส่วนอกออกเพื่อดูเครื่องในภายในครับ สำหรับไก่เพศผู้ อวัยวะเพศของไก่จะอยู่บริเวณโคเอกา ซึ่งเป็นติ่งเล็กๆที่ยื่นออกมาภายในโคเอกาครับ
และนี่นะครับโครงสร้างภายในของไก่
อันนี้จะเป็นภายในของไก่นะครับที่เราจับแยกออกมาแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็น esophagus นะครับหลอดอาหารครับ จะช่วยลำเลียงอาหารนะครับจากปากไปสู่กระเพาะพักครับ อย่างที่สองครับ crop ครับก็คือกระเพาะพักนั่นเองครับ จะเก็บพักอาหารชั่วคราวนะครับทำให้อาหารนิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปสามครับ gizzard vermiculus ครับคือกระเพาะบดครับ จะช่วยบดอาหารให้ละเอียดด้วยแรงบีบ และกรวดที่ไก่กลืนเข้าไปครับ สี่ครับ duodenum ครับคือลำไส้เล็กส่วนต้นครับ รับน้ำดีและน้ำย่อยครับ เริ่มย่อยอาหารแบบจริงจังครับ ห้า pancreas หรือว่าตับอ่อนครับ ช่วยสร้างน้ำย่อยครับ เช่น เอนไซม์ย่อยโปรตีน ไขมัน และแป้งครับ หก liver ครับ ตับครับ จะช่วยสร้างน้ำดี ช่วยย่อยไขมัน และกำจัดสารพิษบางส่วนออกครับ เจ็ด ครับ คือ small intestine ครับ ลำไส้เล็ก จะย่อยต่อครับ และดูดซึมอาหารเข้าสู่เลือด แปด ครับ ceca ครับเป็นไส้ตันสองข้างครับ หมักเส้นใยและดูดซึมสารอาหารบางชนิดครับ เก้า ครับ คือ large intestine ลำไส้ใหญ่ครับ จะดูดน้ำและกล่อมอุจจาระให้จับตัวครับ สิบ ครับ cloaca คือทวารร่วมครับ เป็นจุดรวมสำหรับขับถ่ายของเสีย ไข่ และปัสสาวะออกจากร่างกายครับ
ต่อมาก็จะเป็นการศึกษาโครงสร้างภายในของหมึกนะครับ โดยเริ่มจากการผ่าตรงกลางท้องหมึกครับ เพื่อดูอวัยวะและระบบสืบพันธุ์ที่อยู่ภายในตัวหมึกครับ
และขั้นตอนนี้นะครับ เราได้ทำการดึงขากรรไกรของหมึกออกมาครับ และสำหรับหน้าที่หลักของขากรรไกรของหมึกนะครับ เอาไว้กัดเหยื่อให้ขาด เช่น ปลา กุ้ง ปู ใช้คู่กับลิ้นมีฟันเล็กๆ บดอาหารก่อนกลืนครับ
อันนี้คือตัวผู้นะครับ ฝั่งนี้ อันนี้คือตัวผู้ อันนี้คือตัวเมียครับ
เริ่มจากส่วนแรกนะครับ คือซีกัมครับ ซึ่งเป็นอวัยวะในระบบย่อยอาหารที่ทำหน้าที่หลักในการดูดซึมอาหารครับ และเป็น ovary ครับ หรือรังไข่ของเพศเมียครับ ต่อมาคือ testis ครับ หรืออัณฑะนั่นเองครับ ต่อมาเป็น nidamental gland ครับ ก็คือต่อมสืบพันธุ์ครับ และ radula ครับ ก็คือฟันของหมึกนั่นเองครับ ต่อมาเป็น spermatophoric ครับ เป็นอวัยวะที่สร้างอสุจิครับ สุดท้ายจะเป็น ink sac นะครับ ก็คือถุงของหมึกนั่นเองครับ และอันสุดท้ายของท้ายสุดๆนะครับ นั่นก็คือ gills ครับ หรือว่าเหงือกนั่นเองครับผม